ตบมือ เอากอดหน้าอกกอดหน้าอก กอดหน้าอกครับกอดหน้าอกเอาทำเหมือนกันครับแม่จะทดสอบกอดหน้าอก มือไขว้หลัง มือไขว้หลังเร็ว มือไขว้หลังนะคิดทำยังไงมือไขว้หลังผู้บับทำยังไง ยกมือขึ้นยกมือขึ้น เอาเอา ตบมือเก่งเก่งเก่ง อ่ะกระโดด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 อ่ะเอากระโดดสิกระโดดสิอ่ะจำจำสิกระโดดได้ไหม โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะหมุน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 ตัวหมุนตัว หมุนตัวสิหมุนตัวครับหมุนตัว หมุนตัว อ่ะตบมือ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 เร็วตบมือ อ่ะยกมือขึ้นยกมือสองข้างขึ้นยกมือนะคินยกมือขึ้นโอเค เอาหัวเราะดูซิหัวเราะดูซิ เฮ้ยหัวเราะดูซิ อ่ะนั่งลงนั่งลงครับนั่งลง อ่ะนั่งลงซินั่งลงซิ นั่งลงนั่งลงเอาลุกขึ้นลุกขึ้นครับลุกขึ้นอ่ะกระโดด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  กระโดดดูซิกระโดดกระโดดกระโดด เอ้ย เอาหัวเราะสิ หัวเราะสิ ฮ่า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 ดิ ฮ่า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  ฮ่า เอาหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหมุนหมุนหมุนเอา หมุนตัวได้ไหมมันโดนกันนะอย่าเดียอย่าทำอย่างนั้นลูกมันจะโดนตัว